งานนี้ตลกดังไลฟ์เดือดจวกชัชชาติวิ่งอยู่ได้ไม่เห็นทำงานอะไรเลย กลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนขึ้นมาค่ะหลังจากที่เทพโพงามไลฟ์ผ่านทาง Facebook ขนมเปี๊ยกขั้นเทพบางช่วงบางตอนก็มีการพูดถึงการทำงานการบริหารของชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยระบุว่าไอ้ผู้ว่าแม่งกะพาเต้นกันอยู่นั่นแหละบ้านเมืองจะเกิดสงครามจะตายอยู่แล้วยังเต้นยังวิ่งอยู่ได้แหละเมื่อไรจะหยุดสักทีไลฟ์กันอยู่นั่นแม่งทำงานให้มันจริงจังหน่อยทุกวันนี้ยังไม่เห็นว่างจะมีงานอะไรแล้วไอ้พวกอวยผู้ว่าก็คืออวยเหลือเกินให้ไปเป็นนายกเลยโอ้ยไอ้จุดๆเฮ้ยเขาทำงานมาแค่นี้จะไปเหนือกว่าเขาได้ไงเขาทำมาไม่รู้เป็นพันๆอย่างแล้วโครงการเขาว่าเนี่ยดูเขาทำไปนั่งดูนู่นดูนี่นั่นเหรอ ซึ่งหลังจากนั้นเองก็ได้มีการพูดต่อว่าหมั่นไส้คนอวยไม่ดูมั่งเขาเต้นอยู่ทั้งวันทำอะไรไว้กับประชาชนบ้างไหมพาประชาชนไปเต้นอยู่นั่นแหละแล้วก็วิ่งอยู่นั่นไม่รู้ทำอะไรออกกำลังกายแล้วประชาชนเขาได้อะไรบอกไปให้ดูเรียบร้อยในเมืองไฟมันสะดวกไหมขับรถลาเป็นยังไงตอนนี้มีจราจรติดขัดยังไงบ้างต้องดูตรงนี้การทำมาหากินการกินอยู่ของคนในกรุงเทพเขามีความสุขไหมไม่ใช่วิ่งอยู่ทั้งวันแล้วเห็นอะไรไหมวิ่งอยู่นั่นแหละไลฟ์กันอยู่นั่นแหละบ้าเปล่าหลังจากไลฟ์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ไปเนี่ยมีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาคอมเมนต์ถึงการวิพากษ์วิจารณ์ในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยทีเดียวละค่ะ